บาดนี้
โอ้ เป็นจับเจือเนาะเนี่ยมันแม่นคนตัวนี้สมเป็น49อยู่ตัวนี้
อ๋อ ให้บ่เฒ่าก็ได้เนาะ
หนึ่งสองสาม
เอาเลยครับ
ท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้ผมมาคารวะครูบาอาจารย์ผมครับ ท่านผอ.ไพบูลย์พันธนิติครับ ซึ่งว่าไปก็เปรียบเหมือนคุณพ่อนั่นแหละครับ เพราะว่าครูอาจารย์กับพ่อแม่เนี่ยมีศักดิ์เท่ากัน เพียงแต่อยู่บ่าซ้ายบ่าขวาเท่านั้น ผมมาเรียนปวช1ก็คนที่สอนผมคนแรกคือท่านอาจารย์ไพบูลย์พันธนิติเนี่ยครับ จนอายุปีนี้อายุเท่าไหร่นะ
74
74 ปียังแข็งแรงครับ สอนวิชาให้ไม่พอครับ ยังสอนเข้าสังคม สอนการวิ่งแข่งขันกันด้วยนะครับ
อืม
แล้วก็เป็นคนเดียวที่สร้างประวัติศาสตร์ตำนานของช่างกลโรงงาน ตอนนั้นท่านอาจารย์มาพออนุโรงงานสร้าง
กำลังสร้างยังไม่เสร็จก็
หรือยัง ประมาณ
มาช่วยกัน
ปีเท่าไหร่พศ
รับนักศึกษาก็นักเรียนเข้าไปปี 2514
โอ้
14 รุ่นแรก นะ14 รุ่นแรกนะ
อืม
แล้วก็เราก็เข้ามาพอดี นะ
อืม
ก็อาจารย์จงจิตก็มาก่อนเขาเป็นหัวหน้าแผนก พอได้อีกจะประมาณ2 ปีอาจารย์จงจิตก็ย้ายไปอยู่อุดร
แสดงว่า
เราก็เป็นหัวหน้าต่อ
อาจารย์จงจิตเนี่ยมีคนเดียว
ครับมาคนเดียวมีคนเดียวอาจารย์จงจิตมาคนเดียวผมเป็นคนที่สอง
คนเดียว <laughs> แสดงว่าเป็น คนที่สองโอ
เออ
แล้วก็พออาจารย์จงจิตย้ายไปอยู่อุดรเราก็ขึ้นเป็น
้ หัวหน้าแผนก
หัวหน้าแผนกแทน
อืมอืม
เพราะว่าไม่มีใคร
ไม่มีใครครับพออีก2 ปี ปีที่ผมเป็นปมวสรุ่นที่สี่ รุ่นที่หกก็มาก็มีอาจารย์สุพรกับอาจารย์วันเพ็ญมา
อืม
ก็ได้มาสองคนเลย
อาจารย์ชัยวุฒิอะไรมาบรรจุที่นี่
ชัยวุฒิ
ปมวส
ปชัยวุฒิปมวส
ปมวส
ครับ
ต้องไปเรียนอยู่ที่
ไปเรียนอยู่ที่
เทเวศ
เทเวศครับ
ครับ
เรียนที่เทเวศ
วิทยาลัยครูและอาชีวศึกษาวิทยาเขตเทเวศ
ครับ ครับ
อยู่ใกล้ๆบ้านป๋าเปรมครับ
อ่า
แล้วพอมาบรรจุอาจารย์สุพรกับอาจารย์วันเพ็ญ
ตามมา เขาจบทีหลังเขารุ่นหกเรารุ่นสี่
อืม
ก็ตามมา
อืม
มันเว้นอยู่ปีหนึ่งไม่มีครูก็
อืม
เขามาอีกสองคนพอดีก็ได้
อืม
เด็กขึ้นปีสามพอดี ขึ้นปีสาม ก็จะรับมาเรื่อยๆรับมาเรื่อยๆ นะ แล้วก็โรงงานก็เจริญเติบโตมาเรื่อยๆเครื่องไม้เครื่องมือมาเรื่อยๆ
รุ่นแรกมีนักเรียนกี่คนจำได้ไหมครับ
ประมาณ20 กว่าคนนี่แหละ
อืม
นะตอนนั้นยังไม่มีภาคบ่าย นะ
อืม
มันไม่มีภาคบ่าย
ผอ
นะ
ผอ
พอสำรวยแสงสีดา
อืม
รุ่นแรกเนี่ย พอสำรวยเสร็จแล้วก็มาพอเสงี่ยม
อืม
นะมาพอเสงี่ยม
อืม
พอเสงี่ยมมาทีหลัง พอสำรวยไปนครพนมพอเสงี่ยมก็
อืม อืม
มาจากขอนแก่นก็ มาอยู่กับเรา
อืม อืมครับ
นะครับ
จากนั้นก็
ก็ ครูก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยเพิ่มขึ้นมาเรื่อย
อืม อืม
นะนักเรียนก็เพิ่มขึ้นมาได้พอดีช่วงนั้นมี คนเรียน ทางอาชีวะเยอะ ก็เลยกลายเป็นมีสองภาค
อืม
นะคือภาคค่ำกับภาคเช้า นะ
อืม
คราวนี้ก็เราก็ทำงานหนักขึ้นแต่ก็มีเงินให้
อืม
อืม
นะมีเงินให้ค่าสอน
อืม
ภาคบ่าย
อืม
เพราะนั้นก็ช่วงนั้นน่ะ ก็ราชภัฏเขายังเป็นวิทยาครู เขาก็เราก็อิจฉาเขาว่า เขามีภาคบ่ายเราไม่มี
อืม อืม
พอเรามีปั๊บเรามีได้มากกว่าเขาอีก <laughs> ค่าสอนได้มากกว่าเขาอีกเขาอิจฉาเรา <laughs> ครับก็
หลายหลายก็คือตอนนั้นเงินเดือนจะเท่าไหร่กี่บาท
โอ้เงินเดือน
กี่
1,100 สตาร์ทที่ 1,100 รอบบ่ายนี่
1,100 แล้วรอบบ่ายล่ะ
5,000 กว่า 5-6,000
<laughs> เป็นเศรษฐีใหญ่เลยนะแต่ละ
นะ ตอนหลังๆมานี่เบิกทีหนึ่งเป็นหมื่นนะเพราะ
ครับ
อ่า
ว่าหลายอาทิตย์
ครับ
หลายอาทิตย์
หลังจากอาจารย์อยู่ที่นี่กี่ปีเป็นผออยู่ที่นี่เอ้ยเป็นหัวหน้าแผนก
ก็ดี เป็ นหัวหน้าแผนกเสร็จแล้วก็มาเป็นหัวหน้าคณะ
อืม
นะหัวหน้าคณะก็มาดูแลช่างเชื่อม เทคนิคพื้นฐาน
อืม
แล้วก็เทคนิคการผลิต
อืม
สามแผนกสี่กับช่างกลโรงงาน คณะนั้นใหญ่คณะเครื่องมือกล
อืม
คราวนี้ก็ อยู่ได้ ถึงปี 2534 34เนี่ยเจ้านายมา เจ้านายอธิบดีมาก็เลย ท่านก็เห็นหน่วยก้านเราดีหรือไงก็ไม่รู้ให้เราไปอบรมวัดไร่ขิง
ท่าน ท่านพิเชษฐ์ไหมหรืออะไร
อ๋อ
แม่ท่า
พิทักษ์
นอธิบดีบุญเทียมเจริญยิ่ง
อ๋ออ๋อครับ
ก็เลยท่านก็เลยฝากเรียน วัดไร่ขิงเป็น อะไรสถาบันผู้บริหาร
สูง
ระดับสูง
อืม
นะครับเสร็จแล้วก็ ตอนบรรจุ ไปอยู่ที่เทคนิค
อืม
กาฬสินธุ์
เป็นรองผู้ในการ
ปี 2546
อืม
ประมาณเดือนกุมภามีนานี่แหละไปเดินทางไป
เป็นรองผอกี่ปี
ครับไปเป็นรอง เขาตอนนั้นเขาเรียกผู้ช่วยผู้อำนวยการ
อ๋อครับ
พอดี ช่วงนั้นวิไลเทคนิควิไล การอาชีพกำลังเกิด นะเขาก็เลยมอบให้ผมทำอาชีวศึกษา
อืม
ลองพวกต่างๆก็ทำวิไลการอาชีพ เราเผอิญเราทำสำเร็จ
ที่ไหนครับทำ
นะที่ วิไลอาชีวศึกษากาฬสินธุ์
โอ้เป็นผู้สร้างเหรอครับ
อืม
เป็
ผู้เริ่ม
นผอ.คนแรกอะนะ
โอ
พ้อ ยังไม่ได้ ลงตำแหน่ง ผู้ช่วยผู้อำนวยการเลยนะยังเป็นอาจารย์2ระดับ6ไปทำหน้าที่ผู้อำนวยการ เพียง6 เดือน
วิไลอาชีวะ
ย้ายไปได้ ย้ายไปเทคนิคกาฬสินธุ์ได้6 เดือน เป็นผู้อำนวยการเขาก็งงว่าเอ๊ะทำไมมันได้
<laughs> ผู้ในการ
มันมีคนร้องเรียนกันโอ้เยอะแยะเลยนะการเมืองกับวุ่นวายผล้สุดท้ายงบประมาณ142
โอ
ล้านก็เลยไปอยู่ที่ยะลา เขา
อืม
อืม
โอนไปยะลาเลย ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมากาฬสินธุ์ไม่มีอาชีวศึกษาเลย นะ
อืม
อืม
คราวนี้เขาก็ เห็นความสำคัญเราก็เขาให้ทำ วิทยาลัยเทคนิคเขาวงต่อ
อืม
นะฮะตอนนั้นก็ท่านรัฐมนตรี ชิงชัยมงคลธรรมเป็นว่าการรัฐมนตรีว่าการ
โอเค
นะฮะ ก็ หลังจากนั้นผมก็ทำเสร็จปั๊บก็ได้งบประมาณมานะผมเป็นคนแรกหมายเลขหนึ่งคือเป็นผู้อำนวยการคนแรกในคำสั่งที่ มีผอ.ทั้งหมด48 คน เราเป็นหมายเลขหนึ่ง
อืม ให้ลงที่นี่
ให้ลงที่
เขาวง
เขาวง
เข้ากันเลย
อืม
ก็ไปหาที่หาทางหาอะไรเสร็จเรียบร้อยก็งบประมาณตอนนั้นได้มา40 กว่าล้านก็ทำ ตอนนี้วิทยาลัยเทคนิคเขาวงก็เจริญรุ่งเรืองเปลี่ยนผอ.ไปหลายคนแล้วนะตอน
อืม
อืม
นี้การนักศึกษา1,000 กว่าคนแล้ว
แล้วจากเทคนิคเขาวงไปไหน
จากเทคนิคเขาวงอยู่7 ปี ก็เลยขอย้าย พอขอย้ายปั๊บเขาให้ไปอยู่ที่ หนองบัวลำพู นะหนองบัวลำพูพอดีหนองบัวลำพูมันมีผู้อำนวยการ วิทยาลัยชุมชน ช่วงนั้นมันว่างพอดี
อืม
แล้วก็วิทยาลัยชุมชนก็ไปอาศัยวิทยาลัยเทคนิคหนองบัวลำพู ผมก็เลยได้บริหารทั้งสองแห่งเลยงบประมาณ2 ล้าน แล้วเสร็จแล้วทำได้ประมาณปีกว่า เขาก็เลยสมัคร นะพอดีเขามี งบประมาณเข้ามาแล้วใครที่เขามีหน่วยจัดมีอะไรเสร็จนะหน่วยเบิกหน่วยอะไรเขาก็เลยให้ผู้อำนวยการตำแหน่งผู้อำนวยการมาก็รับสมัครแต่ผมไม่ได้สมัครกับเขานะ
อืม
ก็มีคนเข้ามาบริหารเขาก็ย้ายออกไป นะย้ายออกไปเราก็เลยเป็นผู้อำนวยการอยู่ประมาณปีกว่าๆนะปีกว่าๆเป็นผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชน นะครับ
ควบกันเลย
อืม
ควบกันเลยเวลาไปถวายอะไรต่างๆก็ทำหน้าที่สองอย่าง
อืม
นะ แล้วเสร็จแล้วก็อยู่ที่นั่น จนตั้งแต่ปี 2546 จนถึงพ.ศ. 2552 ก็7 ปีพอดี
อืม
นะ
อืม
พอ7 ปีปั๊บก่อนที่เราจะเกษียณเนี่ย ตำแหน่งผู้อำนวยการในวิทยาลัยชุมชนอยู่มันว่างพอดี เขาก็เลยรับสมัครเขาเชิญเราไปสมัคร นะผมก็เลยสอบได้ ตอนนั้นผมยังไม่ลาออกนะเพราะว่าเขาบอกว่าไม่ต้องลาออกเราเกษียณซะเพราะว่าเหลืออีกไม่กี่เดือนก็จะ
อืม
เกษียณแล้ว
อืม
เขาก็เลยรักษาการคนรักษาการก็มาจาก เทคนิค ทาง ลพบุรีนู่นนะทางนู้นเข้ามารักษาการ
รักษาการรอให้เราเกษียณ
ครับ รอให้เราเกษียณ พอเกษียณมาปั๊บ ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ เขาจะให้ไปดูงานที่ประเทศญี่ปุ่น ก็เลยถามเจ้านายบอกผมขอไป ศึกษาดูงานที่ญี่ปุ่นสัก เดือนหนึ่งได้ไหมได้ไปก่อนค่อยกลับมารายงานตัว
อืม
<laughs> ก็เลยไปญี่ปุ่น
โอ้โหเส้นใหญ่ตัวนี้
10 กว่าวันเนี่ย 10 กว่าวัน
โอ
สิบเอ็ด
้
กลับมาตั้งตัวได้ก็ไปรายงานตัววันที่1 พฤศจิกายน
อืม อืม
2552 นะก็เลยว่าง
อืม
นะว่างจากการเป็นผอ.อยู่เดือนหนึ่งพอดีเลย
รับงานต่ออีก
รับงานต่ออีก4 ปี
โอ
โอ้
้
นะ4 ปีตอนนั้นก็โอ้ทำหน้าที่เป็นผู้อำนวยการเต็มตัวทุกอย่าง ลั่นไปก็สนุกนะมีความสุขดีนะทำงานเป็นการเป็นเกษียณปี64
โอ้
อายุ64 ปีเกษียณคนอื่นเขาเกษียณ
60
60
เขาให้ต่อ
ได้แถม
เขาให้ต่ออายุให้ต่ออายุ
ก็เลยได้แถมมา
64
ช่วงนั้นก็ ปี 2550 เนี่ย เป็นกกต.จังหวัดด้วยนะ
อืม
กกต.จังหวัดก็มีเงินเดือนเดือนหนึ่ง 30,000
อืม
นะ
วิไลชุมชนอีกกี่หมื่น
วิทยาลัยชุมชน วิทยาลัยชุมชน 60,000 แล้วก็เงินเดือนบำนาญ
อืม
ในตำแหน่งอีก
40,000 ก็เลยได้หน่อยมากหน่อย
ในตำแหน่ง 19,000
2 ปี 2 ปีฮะ
อืม
พอดีเป็นกกต.ปี 2550 ถึง 54นะผมก็ไปอยู่ที่วิทยาลัยชุมชน 2552
อืม
อืม
ก็ต่อไปพอดีมันช่วงนั้นเป็นรับเงิน3 ตำแหน่งเลย
สาม
อืม
3 ตำแหน่ง
หมานขนาด
เกษียณมาตั้งแต่ปี64
64
อันนี้
64
อันนี้ปี65
65
แสดงว่าเพิ่งเกษียณ
เกษียณแล้วครับปีที่แล้ว
ไม่ใช่ไม่
ห้า
ปี 2556
56
อ๋อ56
56นะ56นะไม่ใช่
นึกว่าเกษียณปีที่แล้ว
9ปี
ครับ
เกษียณมา9 ปี
56 ครับแล้วช่วงนั้นก็ มันจะมีงานอะไรเข้ามาเรื่อยนะฮะ